นะครับ เอาตรงเนี้ยให้มันย้ายไปขึ้นไปตรงหูเลยก็ได้นะครับขอหนักๆ
โอ้สวัสดีครับผม ผมมะเส็งนะครับผม คือผมได้เห็นคลิปของแสงมณีแล้วนะครับผม ผมรู้สึกว่าแบบโหแสงมณีนี่ เชียร์ตั้มบ้าแบบสุดใจเลยอ่ะ คือเขาฝากเขาฝาก เขาฝากตั้มบ้าแบบให้ซัดผมแบบว่าให้กามผมมาโยกไว้ไว้ที่หูเลยอ่ะคิดดูดิ แต่แสงมณีลืมคิดไงว่าพี่ผมแบบผมมันสายโยกไงแบบโยกโยกโยก คือผมเดี๋ยวผมโยกจนพี่ตั้มแบบมองไม่ทันเลยผมไม่โยกแบบ คือถ้าโยกหนักได้เดี๋ยวผมโยกออกเวทีเลยผมมุดแม่งออกเวทีรอบนึงแล้วขึ้นมาต่อยเวทีอีกรอบนึง ผมบอกเลยหมัดหมัดพี่ตั้มมาเล่นผมไม่ได้หรอกแบบเล่นผมปุ้งแบบเอากรามผมย้ายไปแบบ อยู่เชียงใหม่จะให้ย้ายไปพระรามแปดเลยมันมันไม่ได้อะ ผมมันเทพเกินกว่าที่แสงมณีจะเข้าใจเว้ยจริงๆถ้าแบบจะให้ผมต่อยกรามผมให้โยกไปขนาดนี้ต้องแบบระดับแบบตัวบิ๊กบิ๊กแล้วแบบ ตัวแบบบิ๊กบิ๊กแล้ว โอ้ถ้าแบบพี่ตั้มเขาต่อยผมกำโยกมานี่ไม่ได้หรอกโถแสงไม่หวังอะไรเขาเยอะ นะ นะครับผม ฝากเชียร์ผมหน่อยนะครับผม คนใน TikTok นะฮะ
สวัสดีครับผมแสงมณีนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะมาฝากคลิปนี้ไปถึงตั้มบ้านะครับคู่ที่ว่าเป็นกระแสระหว่างตั้มบ้ากับอ่า มะเส็งนะครับ มะเส็งนะครับก็ฝากคลิปนี้ไปถึงตั้มบ้านะครับว่า ผมขอ หนักๆนะเอาตรงเนี้ย เอาตรงเนี้ยเอาเอาให้มันย้ายขึ้นไปตรงหูเลยก็ได้นะครับ เอาตรงเนี้ยให้มันย้ายไปขึ้นไปตรงหูเลยก็ได้นะครับขอหนักๆเอาแบบกรามหักไปเลยอะนะครับขอสักทีนะครับยังไงผมก็เชียร์เชียร์เชียร์พี่ตั้มบ้าเสมอนะครับเชียร์เชียร์ ไปนี่เชียร์นะครับสู้ๆนะครับเอาแบบต่อยปั้งเอาให้ คางเนี้ยย้ายไปตรงหู นะครับขอสักทีนะครับขอสักทีละนะครับคือว่าขอกันขอแล้วกันนะครับนะครับนะครับฝากด้วยนะครับพี่ตั้มบ้าครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็จะมา ตอบกลับเม้นต์นี้นะครับ ที่ว่าสอบถามได้ไหมครับว่าทำไมต้องฝากถึงทำไมไม่ พูดหาเขากันเลยครับ อันนี้งงจริง คุณไม่ต้องงงนะครับ ผมจะพูดให้เข้าสมองคุณ นะครับ ผมไม่มีเบอร์ติดต่อเขา นะครับ ไม่มีเบอร์ติดต่อเขา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะติดต่อเขาทางไหน นะครับ หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่โทรหาเอง ไหนล่ะครับเบอร์ ผมติดต่อเขาทางไหนล่ะครับ คิดหน่อยนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์อะไรกรุณาช่วยคิดนะครับ มีสมองนะครับ อย่ามีแต่ขี้เลื่อย นะครับ มีสมองกันหน่อยนะครับ เรียนมาทุกคนนะครับ ช่วยคิดนิดนึงนะครับ ถ้าเขามีทางติดต่อเขาคงไม่ออกมาพูดอย่างนี้หรอกนะครับ ผมไม่มีทางติดต่อ ผมไม่มีเบอร์ติดต่อตั้มบ้า ไม่มีโซเชียล ผมไม่มีอะไรเกี่ยวกับตั้มบ้าเลยนะครับ ผมก็เลยต้องฝากทางนี้นะครับ คิดก่อนจะคอมเมนต์อะไรนะครับ หลายๆคนเห็นหลายๆคอมเมนต์แล้วแหละ ผมก็เลยมาตอบนะครับ ตอบรวมๆกันหลายๆคอมเมนต์นะที่ถามเข้ามานะครับ คิดนะครับ มีสมองนะครับ ไม่ใช่มีขี้เลื่อยนะครับ ตามนี้นะ
เลี้ยงเต้นหมอลำเด้อไปเต้นหมอลำอยู่บ้านหมดนั่นคือเลี้ยงแท้เด้อมีนั่นสงสัยแกกินลาบหรือเปล่าไม่รู้แบบว่า ก็ล่อเขาของน้านั่นเป็นนังเป็นนังคือขี่จังได๋จะมาขี่โดนนะบัวหลุดวันนี้แม่ ขี่บัววันนี้มีแต่เม็ดพริกวันนี้น้องล่ะ เม็ดพริกว่าอะไรมันจะร้องกำลังไปแบบนี้เลย บัดนี้คือยังเม็ดพริกว่าอะไรบัดนี้กูมึน กูไปมึนล้มมันนี่ขี่เต็มดากูวันนี้เอา มีแต่เลียดเอาสงสัยแล้วขี่ไปเลียดว่าว่าแล้วกินลาบกับก้อยไรวะ อีเละ